สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปช่วยยายเพ็ญหอบข้าวของหน่อยค่ะ ของเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ลิฟต์เปิดพอดีเลยค่ะ ว้าว ลิฟต์เปิดพอดีเลยค่ะเพื่อนๆกำลังจะทักทายเพื่อนๆหอบของพลุงพลังค่ะเพื่อนๆเพราะว่า จะไปทำบุญค่ะ ไงก็อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆมือหนึ่งถือกล้องอู้สองไม้สองมือเลยค่ะเพื่อนๆไปมาช่วย ยายเพ็ญถือหน่อยค่ะ ไปค่ะ <laughs> ทำบุญทำบุญ พักนี้ไม่ได้ไปวัด ว้าว อู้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  ไม่อยากวางของที่พื้นเลยค่ะเพื่อนๆของจะต้องไปถวายพระว้าว ไม่วางก็ต้องวางค่ะเพราะว่า ไม่วางก็ต้องวางค่ะเพื่อนๆเพราะว่า หลุดมือ จะหลุดมือจะหลุดมือว้าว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  ว้าย ซื้อข้าวของมาเยอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปวัดนานแล้วค่ะเพื่อนๆ ระวังยังไงโอเค ซื้อของมาเยอะ ค่ะ สองถุง สองถุงอันโน้นอันโน้นแล้วก็ข้างล่างเป็นไข่ค่ะ แผงหนึ่ง หนักค่ะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นผลไม้สดค่ะ โหมืดจังเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยค่ะเพื่อนๆต้องปิดกล้อง <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญนั่งอยู่ในรถค่ะแล้วก็ มันยังมืดอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะไปวัดค่ะให้เพื่อนๆอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ <laughs> เวลาไฟมามันก็เห็นหน้าอยู่เนาะ วันนี้ยายเพ็ญก็ไม่ได้ทำอาหารหรอกค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญซื้อข้าวซื้อของไปถวายค่ะ ก็จะมีนมสองกล่องค่ะ กล่องละ1 ลิตรนะคะเพื่อนๆ มี ยายเพ็ญซื้อ นม ซื้อผลไม้ ซื้อไข่ ซื้อเค้กค่ะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องทำอาหาร คือยายเพ็ญไม่ชำนาญเรื่องอาหารประณีตเท่าไหร่ค่ะ แต่พอทำได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ายายเพ็ญทำช้า ก็เลยต้องประหยัดเวลาค่ะ ซื้อของสำเร็จไปถวาย ถ้าเกิดว่าที่วัดขาดอะไรอย่างเงี้ยยายเพ็ญก็จะถนัดในการไปซื้อของที่ร้านอาหารแล้วมาเพิ่มเติมค่ะ <laughs> มันสะดวกดีค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออกแต่เช้าเพราะว่าจะไปทำวัดเช้ากับเขาด้วยค่ะ ไปให้ทันทำวัดเช้าค่ะ อากาศดีมากค่ะ ดูท้องฟ้าแจ่มใส แต่เพียงแต่ว่ามันดึกอยู่ มันก็เลยมืดหน่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันแต่เช้าด้วย พอขับรถผ่านไฟ ก็ยังพอเห็นหน้ายายเพ็ญอยู่นะคะ ยังพอเห็นอยู่ว่า เอ๊ะใครเป็นคนขับรถ <laughs> ใครเป็นคนพูด <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุยกันค่ะ แต่พอไปวัดแล้วยายเพ็ญจะไม่ถ่ายอะไรที่นั่นนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายค่ะ วัดเล็กนี้นะคะ ห้ามถ่าย <laughs> กฎข้อห้ามยายเพ็ญก็ต้องเคารพนะคะ เคารพสถานที่ ไม่ใช่บ้านเราเนาะว้าวเดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ ขับรถผ่านวงเวียน เดี๋ยวคุยกันหลังจากไปวัด เดี๋ยวไปวัดกลับมาเดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ แต่ก็คงจะกลับเย็นค่ะ จะไปทำวัดเช้า แล้วก็ช่วยทางวัดจัดแจงนั่นนี่เตรียม แล้วก็ถวายภัตตาหารทานอาหารประชุม ก็เย็นนู่นเลยค่ะ หรือว่าบ่ายๆถึงจะเสร็จค่ะ เดี๋ยวคุยกันค่ะเพื่อนๆ กลับมาเดี๋ยวคุยกันเนาะโอเคค่ะ
คิดว่าจะถึงบ้านตอนเย็น แต่เปล่าค่ะเพื่อนๆ ถึงบ้านดึกค่ะ 2 ทุ่มกว่าค่ะ เกือบ3 ทุ่ม ตกลงคุณแฟนถึงบ้านก่อนยายเพ็ญค่ะวันนี้